พระสมเด็จรุ่นสอง หลวงพ่อปู่โกรกกราก วัดโกรกกราก จังหวัดสมุทรสาคร ปี สองพันห้าร้อยสิบหก วัดโกรกกรากนับเป็นวัดที่มีความสำคัญในช่วงสมัยรัชกาลที่ ห้า เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะเรือพระที่นั่งเคยจอดเทียบท่าที่วัดโกรกกราก ครั้งเสด็จประพาสต้น โดยมีหลวงพ่อโกรกกรากเป็นพระประธานในอุโบสถ มีชื่อเสียงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ขอพรอะไรก็สมหวังดังที่ใจปรารถนา ซึ่งประชาชนทั่วไปจะเรียกว่าหลวงพ่อปู่ พระสมเด็จหลวงพ่อปู่โกรกกราก จัดสร้างโดยหลวงปู่กลับวัดโกรกกราก หรือพระครูธรรมสาธร ชานวัฒโน เจ้าอาวาสรูปที่ห้า ท่านเป็นพระเกจิผู้ทรงวิทยาอาคม และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวมหาชัย นอกจากนี้ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อปู่ ซึ่งประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญของชาวลุ่มน้ำมหาชัย และใกล้เคียงมาอย่างยาวนาน ซึ่งมีเอกลักษณ์เด่นเป็นที่กล่าวขานด้วยการสวมแว่นตาดำ และหลวงปู่กลับท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นเอกในราชทินานาม พระครูธรรมสาธร พระสมเด็จหลวงพ่อโกรกกรากองค์นี้เนื้อผงลงหรดาลปิดทองเดิมๆจากวัด ด้านหลังมีลายมือมัดหวายที่ผิวพระ เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จรุ่นนี้ค่ะ พระสวยแท้ดูง่ายๆ สวยสมบูรณ์มากๆ หายาก พุทธคุณดีทุกด้าน น่าใช้ น่าบูชามากๆนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ